สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิดกสิมาอัปเดตเข้าบ้านกกอกให้ฟังต่อค่ะพี่น้องค่ะอัปเดตลุงพลกับป้าแตนแล้วก็คุณตาชานยายสมควรแล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังนำพร้อมเด้อค่ะเด้อสำหรับงานมื้อวันที่27ขึ้นบ้านใหม่เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็มาฟังกันเลยค่ะพี่น้องค่ะต่อจากคลิปมื้อวานนี้เด้อค่ะเด้อที่ยายกิดมาคิดหรือว่ามาวิเคราะห์หรือว่าคล้ายๆแบบว่ามาสันนิษฐานนะคะพี่น้องค่ะว่าป้าแตนน่ะเราสิเชิญพ่อเชิญแม่บ่นะคุณตาชานกับยายสมควรนี่ล่ะเนาะที่ยายกิดเว้าเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องค่ะถ้าสมมุติว่าป้าแตนเชิญเนาะเราก็สิไปถ้าป้าแตนบ่เชิญก็สิบ่ไปก็สิประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะแค่เมื่อวานคือเว้าได้แค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่ไปแม่นบ่พี่น้องค่ะหรือไปบ่ไปแม่นบ่บาดที่นี่สำหรับเมื่อวานนี้ยายกิดบ่ทันได้เว้าเบิดเด้อค่ะเด้อละจากเมื่อวานนี้ที่เว้าไปแม่นบ่พี่น้องค่ะ มื้อวานนี้ประมาณมื้อ 26เนาะค่ะเนาะประมาณบ่ายโมงกว่าค่ะพี่น้องค่ะเที่ยงถึงบ่ายโมงนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะมันก็เวลาบ่แน่นอนบ่ตรงปานใดเด้อค่ะเด้อบาดนี้พวกเพิ่น พอลุงพลค่ะพี่น้องค่ะกับกลุ่มยูทูบเบอร์ ขึ้นรถนำกันแม่นบ่พี่น้องค่ะสิไปเดินทางไปเชิญน่ะหรือว่านิมนต์พระมาทำบุญบ้านใหม่น่ะขึ้นบ้านใหม่เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ระหว่างเดินทางไปค่ะพี่น้องค่ะระหว่างเดินทางไปแม่นบ่ก็เลยไปพ้อคุณตาชานค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ขี่มอเตอร์ไซค์สิเอาหญ้าไปให้งัวเพิ่นน่ะนะให้เอาอาหารไปให้เป็ดให้ไก่เพิ่นเอาหญ้าไปงัวควายเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องหวานนั่นล่ะบาดที่นี่ เพิ่นก็เลยจอดรถถามค่ะพี่น้องค่ะยูทูบเบอร์เพิ่นก็เลยจอดรถถามแม่นบ่บาดที่นี่ก็ถึงพ่อลุงพลนำล่ะค่ะพี่น้องค่ะถามว่าเพิ่นสิไปไสนะเพิ่นก็เลยบอกว่าสิไปเอาหญ้าให้งัวให้ควายเพิ่นประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ก็เลยยูทูบเบอร์ก็เลยได้ถามกันค่ะพี่น้องค่ะว่า คุณตาชานสิไปบ้าน สิไปมื้อวันที่27น่ะสิไปขึ้นบ้านใหม่กับลูกนำบ่ว่าซั่นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะบาดนี้คุณตาชานก็เลยตอบค่ะพี่น้องค่ะคุณตาชานบอกว่า ถ้าลูกมาเชิญน่ะเพิ่นสิไปอยู่เด้อค่ะเด้อบาดที่นี่เพิ่นก็ท่าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะคุณตาชานก็เว้าหลายเติบโดนเติบเนาะค่ะเนาะเว้าประมาณ1นาที2นาทีพุ่นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่า ลูกเต้าน่ะบ่ทันได้มาเชิญลูกเต้าบ่ทันได้มาหาเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะป้าแตนบ่ทันได้ไปเชิญบ่ทันได้ไปหาเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นรอลูกให้ไปหาไปเชิญอยู่บัดทีนี้เพิ่นก็รอลูกเบิดมื้อเบิดค่ำลูกก็บ่ได้ไปหาแม่นบ่พี่น้องค่ะคือลูกบ่ทันได้ไปน่ะนะประมาณนั้นล่ะบัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่าถ้าลูกไปเชิญเพิ่นก็มาถ้าลูกบ่ไปเชิญเพิ่นก็บ่มาเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็รู้ข่าวอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ถ่ายลูกมาเชิญเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เด้อค่ะเด้อสำหรับคำตอบคุณตาชานค่ะพี่น้องค่ะคันพวกเจ้าบ่เชื่อข่อยพวกเจ้าก็ไปฟังคลิปเอาเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็เอาคลิปลงเมื่อวานนี้คือกันค่ะพี่น้องค่ะแต่ยายกิดบ่ได้ทันได้เว้าซื่อประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ตอบจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะบาดทีนี้ ทางยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งก็เลยบอกว่า <coughs> เพิ่นว่าสิไปเชิญอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแต่บัดที่นี้เพิ่นคุณลุงตาชานก็รอค่ะพี่น้องค่ะตั้งหลายมื้อแล้วเนาะเพราะว่ามื้อวันที่26แม่นบ่พี่น้องค่ะที่เพิ่นบอกกันเมื่อวานนี้แม่นบ่ บัดนี้เนี่ยจนฮอดยามแลงก็คือสิบ่ไปเชิญค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าไปเชิญก็ต้องเชิญแต่หลายมื้อกว่านั้นแม่นบ่พี่น้อง ก็ต้องเชิญ 2-3 มื้อก่อนหน้านั้นแม่นบ่ ประมาณนั้นเนาะค่ะ แต่คุณตาชาญกับคุณยายสมควรรออยู่เด้อค่ะเด้อ รอให้ลูกไปเชิญ แต่ว่าลูกบ่ไปค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ตาชาญเว้าเด้อค่ะเด้อ ลูกบ่ไปว่าซั่นพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ช่องยูทูบเพิ่นก็ออก เพิ่นก็เว้าเนาะ ยายจิตว่าตาชาญบ่โกหกดอกค่ะ มื้อครับ สำหรับเรื่องนี้เด้อค่ะเด้อ บัดทีนี้ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นก็เว้าเสร็จแล้ว ลาวก็เลยขอตัวไปค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็บอกว่า ว่าไง เพิ่นเว้าน่าสงสารนะพี่น้องค่ะ ยายกินเว้าเบิ่งเมื่อวานนี้ กินน้ำตาไหนำยาย นำคุณตาชาญเด้อค่ะเด้อ ยายกินเหลือโตนนะ คิดว่าเป็นพ่อเป็นผู้เฒ่าประมาณนั้นล่ะ บ่มีหยังเด้อค่ะเด้อ เว้านี่คือบ่ได้มาปั่นเปิ้นอีหยังผู้ใดเด้ ยายกิจเว้าแบบว่าตามความที่ได้เป็นจริง ตามความได้ยินค่ะพี่น้องค่ะ คุณลุงพลก็บ่ต้องไปเว้าถึงลาวเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าลาวบ่แม่นน่ะลูกพี่น้องค่ะ อันนี้คุณตาชาญบ่ได้เว้าถึงเลยค่ะเด้อ ลาวเว้าถึงลูกลาวเด้อค่ะเด้อ คุณลุงพลแค่เป็นลูกเขยค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ บ่ต้องไปเว้าถึงลาว แต่ว่าคุณป้าแตนน่ะเต็มๆ ค่ะพี่น้องค่ะ คุณป้าแตนเป็นลูกสาวของเพิ่น เพิ่นเว้าฝากนะ ฝากความไปหาลูกสาวเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะลูกสาวเพิ่นบ่ได้มาหามาเชิญ ถ้าลูกสาวเพิ่นมาหามาเชิญเพิ่นก็สิไป เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับข่าวคุณตาชาญเด้อค่ะเด้อ กิจก็สงสารเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะพี่น้องค่ะ ก่อนขับรถเพิ่นก็บอกไว้ เว้าอีกประโยคนึงค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนขับรถนะ เพิ่นก็บอกว่าถ้าลูกเต้าบ่ลืมพ่อลืมแม่เขาก็คงจะมา ถ้าเขาลืมเขาคงจะบ่มา แล้วก็ฝากความเว้าประมาณไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ขับรถไปเลย ให้เว้าเรื่องตรงๆว่าน่าสงสารค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับยายกิจสงสารเรื่องนี้เด้อค่ะเด้อ บัดทีนี้ก็เลยแล้วไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยไปพี่น้องค่ะ บัดทีนี้ทางพ่อลุงพลกับยูทูบเบอร์ก็เพิ่นขับรถไปนิมนต์พระประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นพวกเจ้าก็สิเบิ่งคลิปต่อไปแล้วละ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะมีหลายคลิปพวกเจ้าก็ไปหาฟังหาเบิ่งนำเด้อค่ะเด้อ คลิปที่ยายกิจเว้านี่ก็น่าสงสารค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนั้นเนาะ บาดทีนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นหยังลาวจั่งบ่ไปค่ะพี่น้องค่ะ ก็บอกง่ายๆว่าป้าแตนบ่ได้เชิญเด้อค่ะเด้อ ประมาณนั้นล่ะค่ะ เพราะว่าคุณลุง คุณตาชาญเว้าเด้อค่ะเด้อ คุณตาชาญบอกประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่ต้องไปเถียงว่าเชิญบ่ บ่เชิญบ่ค่ะพี่น้องค่ะ อาจไปบ่ บ่ไปบ่น่ะ คือว่าเขาเพิ่นบ่เชิญก็บ่ได้ไปค่ะพี่น้องค่ะ ต้องไปเชิญกับบ้านกับซองแม่นบ่ บางคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะ บางคอมเมนต์ของเอฟซีทุกคนล่ะพี่น้องค่ะ ยายกิจสิบ่ได้เจาะจงเอฟซีผู้ใดเด้อค่ะเด้อ บางคอมเมนต์ก็สิไปบอกค่ะพี่น้องค่ะว่าป้าแตนไปเชิญอยู่ หรือว่าป้าแตนเชิญอยู่นู่นนี่นั่นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ เชิญนำถนนหนทาง หรือว่าเชิญนำหม่องอื่นน่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นบ้านเบิ่นเฮือนนั่นน่ะ มันบ่แม่นการเชิญเป็นทางการเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้คิดถึงจิตใจเฮา จิตใจเพิ่นนำค่ะพี่น้องค่ะ สมมุติว่าเป็นพวกเจ้าน่ะพี่น้องค่ะ ย่างไปนำถนนหนทาง แล้วย่างไปวัดไปพ้อกันแม่นบ่ค่ะพี่น้อง แล้วเขาเอิ้นพวกเจ้า เชิญพวกเจ้าไป มื้ออื่นไปเฮือนข่อยเด้อ มื้ออื่นเฮือนข่อยมีงานดอง หรือว่าเฮือนข่อยมีงานขึ้นบ้านใหม่จั่งซี้พี่น้องค่ะ ไปพ้อกันอยู่ข้างถนน หรือว่าไปพ้อกันอยู่วัดน่ะ พวกเจ้าก็บ่ไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะพวกเพิ่นบ่ได้ไปหาเจ้าถึงเฮือนถึงซานน่ะนะ ให้เว้าความเป็นจริงค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าแบบว่าเชิญแบบว่าคู่หลักมักใหญ่ หรือว่าเชิญ คนด้วยความใจจริงใจ บอกว่าให้ ว่าไงว่าคนสูงอายุก่อน หรือว่าเป็นพ่อเป็นแม่ หรือเป็นผู้ที่นับถือน่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องไปฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเด้ ถ้าเฮาไปบอกเพิ่นอยู่ถนนหนทาง หรือบอกเพิ่นอยู่วัดอยู่วาจั่งซี้ เพิ่นบ่ไปค่ะพี่น้องค่ะ บอกเชิญยายกิจอยู่วัด ยายกิจก็บ่ไปค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าเชิญยายกิจอยู่ถนนหนทาง เห็นหน้าเอิ้นพ้อกันน่ะนะ ยาย ยาย มื้ออื่นไปเฮือนข่อยเด้อ ข่อยมีงานดองเสีย ข่อยบ่ไปค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยก็ฮักอยู่ แต่ข่อยบ่ไปค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยก็มีศักดิ์ศรีคือกันเนาะ ต้อง ถ้าอยากเชิญเฮาก็ต้องไปเฮือนฮอดซานนะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นก็เว้าเรื่องนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เชิญ เชิญ เชิญแบบใด เชิญโทรศัพท์ เชิญผ่านข่าว เชิญผ่านสื่อ คือบ่ไปอยู่แล้ว ก็บอกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันไปฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นก็มา ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับข้อนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็พอจบแล้วเนาะค่ะเนาะ เรื่องนี้เด้อค่ะเด้อ เป็นหยังจั่งบ่ไปก็บอกแล้ว บาดนี้นี่ก็มาเว้าเรื่องเบื้องหลังค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังเด้อค่ะเด้อ สำหรับเพิ่นเย็บบายศรีนะคะพี่น้องค่ะ เป็นขันบายศรีสู่ขวัญแม่นบ่พี่น้องค่ะ ที่คุณยายอุ่นเย็บให้นะพี่น้องค่ะ แล้วสิเว้ามีที่มาที่ไปค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เดี๋ยวพวกเจ้าก็สิแบบว่าเบิ่งแต่คลิปอย่างอื่นไป บางเทื่อก็สิลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับยายกิจเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดด้วยความเต็มใจนะ อันนี้คนอยู่เบื้องหลังยายกิจก็สิมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ <coughs> ว่าเป็นหยังจั่งมีขันน่ะ บายศรีสู่ขวัญน่ะนะ ตำอิดตำก่อบ่มีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าป้าแตนบ่ลุงพลเพิ่นก็บ่ได้ถาบอกนะพี่น้องค่ะ ลุงพลเพิ่นก็ยากแต่เรื่องงานเวียกงานผู้ชายแม่นบ่ งานปูนน่ะพี่น้อง แต่ว่าป้าแตนคือว่าง่ายๆ เพิ่นบ่ไปบอกอยู่แล้วนะ เพิ่นบ่บอกกันบ่ ยายอุ่นเพิ่นบ่รู้ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็นั่งถ่าแต่เช้าจนฮอดประมาณเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ บัดทีนี้ก็บ่มีผู้ใดไปบอกเพิ่นอีหยัง บ่มีผู้ใดบอกว่าเพิ่นไปเย็บขันบายศรีสู่ขวัญน่ะนะ บัดนี้เพิ่นบ่แน่ใจค่ะพี่น้องค่ะว่าได้หรือบ่ได้แล้วนะ เพิ่นก็เลยสงสัย เพิ่นอยากซอยแม่นบ่ เพิ่นมีน้ำใจน่ะนะพี่น้อง นะ ยายอุ่นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ เลยปั่นจักรยานลาวน่ะค่ะพี่น้องค่ะ จักรยานสามล้อลาวนั่นนะ แล้วก็มือโยกไปโยกไป ไปบ้านลุงพลน่ะนะ ประมาณบ่ายโมงค่ะพี่น้องค่ะ ไปฮอดบ้านลุงพลประมาณบ่ายโมงแม่นบ่ ที่พอลุงพลไปเชิญพระนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามื้อเดียวกันนี่ล่ะ ไปฮอดบ่ายโมงแม่นบ่ บัดนี้ลาวก็เลยนั่งถ่าหาลุงพลค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ช่องยูทูบเบอร์ก็เลยต้อนรับลาวให้ไปนั่งถ่าอยู่เก้าอี้หน้าบ้านแม่นบ่ บัดนี้ลุงพลก็เลยมาหาค่ะพี่น้องค่ะ ลุงพลก็เลยมากราบยายอุ่น ก็เลยมาถาม ยายอุ่นเลยมาถามลาวว่า มีอันบายศรีสู่ขวัญละบ่ มีคนเฮ็ดให้ละบ่ มีขันน้ำมนต์ละบ่ จั่งซี้นะ ประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะ ยายอุ่นว่าเป็นห่วง คือยังบ่มีผู้ใดไปบอก ป้าแตนก็บ่ได้ไปบอก ลาวก็ว่าจั่งซี้ ประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ลุงพลก็เลยตอบค่ะพี่น้องค่ะ ลุงพลตอบว่า จักครับ ผมก็บ่ฮู้ ผมก็เฮ็ดแต่งานอันปูนงานหยังต้อนรับ อย่างเฮ็ดอย่างอื่นน่ะนะ ผมก็บ่รู้ครับส่วนนี้ว่าซั่น แต่ว่าคันเป็นไปได้ให้คุณ คันคุณอุ่น ยายอุ่นเฮ็ดให้ผมแหน่เด้อ ลุงพลเลยบอกยายอุ่นเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าคุณลุงพลเนี่ยอยากได้ฝีมือยายอุ่น แล้วก็เลยบอกให้ยายอุ่นเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ มื้อวันที่ 26 ประมาณบ่ายโมงเลยเด้อค่ะเด้อ เกือบสิบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ เกือบสิบ่ได้ ถ้ายายอุ่นบ่มาถามหาน่ะคือบ่ได้เลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้ยายอุ่นเพิ่นมีน้ำใจ เพิ่นก็เลยมาถามหา เพราะว่าบ่มีผู้ใดไปบอกลาวเฮ็ด นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้เลยมาพ้อลุงพลโชคดีค่ะพี่น้องค่ะ ลุงพลก็เลยบอกลาว ลาวก็ได้เฮ็ด พอบอกลาวเรียบร้อยแล้วแม่นบ่พี่น้องค่ะ ลุงพลบอกว่าให้ยายอุ่นเฮ็ด อยากได้ของยายอุ่นว่าซั่น ยายอุ่นก็บอกว่าอยากเฮ็ดให้อยู่ แต่บ่มีผู้ใดไปบอกเลยบ่รู้ ได้ยินข่าวแต่ว่าคนอื่นว่าสิเฮ็ดมาให้จั่งซี้นะพี่น้องค่ะ ยายอุ่นก็เลยข้องใจ แล้วเลยขี่รถเข้ามาถาม ปั่นจักรยานลาวนะพี่น้องค่ะ โยกจักรยานมาถามมาต่อ พอดีโชคดีเจอลุงพล ลุงพลก็เลยบอกลาวเฮ็ด บาดนี้ลาวก็เลยว่าประมาณบ่ายโมงแล้ว ลาวก็สิพยายามเฮ็ดให้ทัน ลาวว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ เพราะใบตองก็บ่ทันได้ตัดไว้ เรื่องทั้งเรื่องนั่นน่ะ เพราะว่าลาวบ่รู้นะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ บาดทีนี้ลาวก็เลยว่า เออ ซั่นก็ยายไปก่อนเด้อ ยายสิฟ้าวไปเฮ็ด ลาวว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ หลังจากนั้นลาวก็เลยปั่นจักรยานโยกจักรยานไปคืนไปค่ะพี่น้องคะ กับช่องยูทูบเบอร์สองช่องสามช่องที่ตามลาวไปนะ บาดนี้เนี่ยพอไปแล้วบ่พี่น้องคะ บาดนี้เนี่ยก็เลยไปบอกคุณเพิ่นชื่อหยังเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่แหวงค่ะพี่น้องคะ ไปบอกพี่แหวงไปตัดใบตองกล้วยให้พี่แหวงกับหลานคุณยายอุ่นเด้อค่ะเด้อ หลานคุณยายอุ่นคนหนึ่งน่ารัก น่ารักมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ เพิ่นเปิดช่องยูทูบเบอร์ช่องใหม่ค่ะพี่น้องคะ ก็เลยได้แนะนำ ยายกิ๊กก็เลยได้เห็นค่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ หลานยายอุ่นกับคุณแหวงค่ะพี่น้องคะ ไปตัดใบตองกล้วยให้ยายอุ่นค่ะพี่น้อง สำหรับคุณแหวงกับเว้าง่ายๆว่าคุณแหวงเป็นไผ บางคนก็สิบ่รู้ บางคนก็สิลืมเนาะค่ะเด้อ คุณแหวงนี่ที่เพิ่นแบบว่าที่พวกเจ้าเคยสงสัยเพิ่นน่ะพี่น้องคะ ใหม่ๆน่ะนะ ที่เพิ่นมาบ้านลุงพลจงเสื้อแขนยาว แล้วก็เพิ่นมาแจกเหรียญน่ะนะ เอาไว้ง่ายว่าเพิ่นบ่เป็นอันเป็นอิหยังดอกค่ะพี่น้องคะ เพิ่นพักอยู่บ้านคุณยายอุ่น เพิ่นก็มาซอยงานเต็มที่นั่นล่ะ เพิ่นบวชสึกใหม่น่ะนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเป็นประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นแค่บวชสึกใหม่นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ คุณแหวงคนนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ที่ตอนนี้คือว่าไงพวกเจ้าก็บ่เห็นบางครั้งที่ไปเฮ็ดงานปูน เห็นบางครั้งที่ไปเฮ็ดหลังคาซอยแม่นบ่พี่น้องคะ นั่นล่ะคนเดียวกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้คืออยู่เบื้องหลังของการนั่นเย็บบายศรีนะพี่น้องคะ บาดนี้ลาวก็เลยไปตัดใบตองกล้วยกับหลานยายอุ่นกับยายอุ่นค่ะพี่น้องคะ ไปตัดใบตองกล้วยซอยยูทูบเบอร์สองช่องก็ไปถ่ายแม่นบ่พี่น้องคะ พอตัดเสร็จแล้วยายอุ่นก็เลยมากรีก มากรีก มากรีก แล้วมาหัด มาเฮ็ดกับหลานเพิ่นน่ะพี่น้องคะ หลานสาวน่ะนะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ คือว่าเฮ็ดอย่างฟ้าวน่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นบ่รู้ล่วงหน้าแม่นบ่ เพราะว่าป้าแตนบ่ได้บอก เออ นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยเย็บเฮ็ด เย็บเฮ็ดบ่พี่น้องคะ พอเย็บเฮ็ดเสร็จแล้ว บาดทีนี้ย่าน้องอาชีก็มานำค่ะพี่น้องคะ บาดทีนี้สำหรับผู้อยู่เบื้องหลังเนาะค่ะเนาะ ย่าน้องอาชีก็เลยย่างมาค่ะพี่น้องคะ มาหายายอุ่น ถามยายอุ่นว่า ยาย พวกเพิ่นมีเทียนแล้วบ่ ว่าซั่น ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ เทียนที่พวกเพิ่นสิใช้อันเฮ็ดขันน่ะพี่น้องคะ บาดนี้ยายอุ่นก็บอกว่า บ่ บ่ทันได้มีแล้ว บ่ทันมีหยังจักอย่างจักแนว ยายอุ่นก็ว่าจั่งซี้ ปอไปถามลุงพลมาแล้ว ลาวว่าจั่งซี้ บาดทีนี้ได้คือคล้ายๆแบบว่า ที่แรกบอกว่าจะไปซื้อให้ก็ได้ ให้พวกป้าแตนไปซื้ออันเทียนน่ะพี่น้องคะ เทียนแม่นบ่ บาดทีนี้อันแม่ ย่าน้องอาชีก็เลยบอกว่า เออ บ่ต้องไปซื้อ เฮ็ดยากอิหยังดอก เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ ลาวว่าจั่งซี้ ย่าน้องอาชีก็เลยเอามีดมาหั่น มาหั่นไอ้ผึ้งน่ะพี่น้องคะ ผึ้งจากผึ้งนั่นล่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็เลยไปอังไฟ เพิ่นก็เลยเอาไปเฮ็ดอยู่บ้าน เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้เด้อค่ะเด้อ สำหรับขันน่ะ บายศรีสู่ขวัญกับขันน้ำมนต์กับเทียนน่ะค่ะพี่น้องคะ เป็นฝีมือของคุณยายอุ่นกับย่าน้องอาชิ เพิ่นเฮ็ดให้ด้วยความเต็มใจ แล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังสำหรับขันบายศรีสู่ขวัญน่ะเนี่ย คือว่าคุณแหวงค่ะพี่น้องคะ พี่แหวงค่ะพี่น้องคะ แล้วก็หลานยายอุ่นนำพร้อมเด้อค่ะเด้อ เพิ่นซอยไปตัดใบตองกล้วยประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับที่ได้เป็นขันน้ำมนต์อิหยังมาน่ะพี่น้องคะ นั่นล่ะ สำหรับนี่คือฝีมือลุง ฝีมือของคุณยายอุ่น แล้วก็ลุงพล เพิ่นอยากได้ อยากให้เฮ็ดให้ประมาณนี้เนาะค่ะเด้อ ถ้าสมมุติว่าลุง ป้า ยายอุ่นค่ะพี่น้องคะ บ่ไปถามนะพี่น้องคะ บ่ได้สงสัย บ่สงสัยนะ เพราะถ้าลาวแบบว่าบ่เอะใจน่ะนะ คือสิบ่มีขันอันนั้น แล้วก็คือสิบ่มีบายศรีมื้อนั้นนะพี่น้องคะ เพราะมันบ่ทันแม่นบ่ ยายอุ่นเลยสงสัยค่ะพี่น้องค่ะเอ๊ะมันคือฮอดยามเช้าวันที่26แล้วคือยังไม่มีผู้ใดมาบอกเราก็คิดจังซี่พี่น้องค่ะผู้เฒ่าเนาะเราก็ห่วงเราอยากเฮ็ดให้น่ะนะก็บ่มีผู้ใดมาบอกเฮ็ดแม่นบ่เราก็บ่กล้าเฮ็ดก่อนแม่นบ่พี่น้องบัดนั้นละเราก็เลยได้ปั่นโยกจักรยานไปเด้อค่ะเด้อเรื่องมันเป็นมาจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะบอกเจ้าสิถามว่าเอ้าส่วนป้าแตนไปเฮ็ดอีหยังบัดสิว่าเนาะค่ะเนาะป้าแตนเราไปตลาดค่ะพี่น้องค่ะเราไปตลาดเราไปเบิ่งชุดเสื้อผ้าเราสิมานุ่งอันออกงานกับลุงพลมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมื้อวันที่27นี่นะเราเลยไปตลาดแล้วไปเอาเสื้อค่ะพี่น้องค่ะคือเราก็ไปลองเบิ่งนะชุดใดงามบ่งามน่ะนะที่ตามพวกเจ้าเห็นนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ2-3ชุดนั่นล่ะประมาณนั้นเนาะเราไปเบิ่งเสื้อบัดนี้หลังจากนั้นเรากลับมาค่ะพี่น้องค่ะพอกลับมาแล้วแม่นบ่บัดนี้พอกลับมาบัดนี้ส่วนพอกลับมาฮอดบ้านมาพี่น้องค่ะบัดนี้ป้าแตนก็เลยไลฟ์สดค่ะพี่น้องค่ะป้าแตนเลยไลฟ์สดแม่นบ่บัดนี้ ส่วนพ่อปู่ค่ะพี่น้องค่ะพ่อลุงพลกับยูทูบเบอร์เพิ่นก็มาพอดีที่ว่าไปเชิญนิมนต์พระน่ะพี่น้องค่ะรถเพิ่นก็มาฮอดพอดีแม่นบ่บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาโต๊ะหมู่บูชามานำค่ะพี่น้องค่ะมาจากวัดน่ะนะวัดภูผาแอกนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะไปเอามานำแม่นบ่บัดนี้พอเอามาปั๊บแม่นบ่บัดนี้นี่กับป้าแตนก็ไลฟ์สดพอดีค่ะพี่น้องค่ะพวกเพิ่นยูทูบเบอร์ก็ขนของลงยังยังยังแม่นบ่พี่น้องค่ะประมาณนั้นล่ะบัดนี้นี่ก็เลยป้าแตนเลยถามว่าแม่นหยังนี่จังซี่นะบัดนี้ทางยูทูบเบอร์ก็เลยบอกว่า ตู้โต๊ะหมู่บูชาประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้นี่ ส่วนได้ยินแบบใดอ่ะพวกเจ้าก็ไปหาฟังเองค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าป้าแตนเราบ่รู้อีหยังเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเรานึกว่าแฟนคลับ FC สิเอาไปให้เรานะพี่น้องค่ะโต๊ะหมู่บูชานะระหว่างสิพี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะบัดนี้นี่ก็บ่ได้คิดบ่ได้ฟังหยังบัดนี้ลุงพลหรือว่าคนที่ผู้เฒ่าผู้แก่หั่นล่ะพี่น้องค่ะก็เลยบอกให้ขนลงน่ะนะพวกคนเลยขนลงก็เลยไปจัดไปตั้งไว้นะพี่น้องค่ะนั่นละที่ได้บูชาได้เฮ็ดอยู่ มื้อวันที่27มื้อนี้ค่ะพี่น้องคะนี่ล่ะก็มาจากวัดบ้านภูผาแอกนะพี่น้องคะเพิ่นก็จัดแต่งให้แม่นบ่ที่เอามาจากวัดนั่นล่ะพี่น้องคะยูทูบเบอร์ก็ขนของลงซอยขนนั่นที่เนาตั้งเทียนนู่นนี่นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับอันนี้เป็นเรื่องจริงเด้อค่ะเด้อที่ได้ฟังมาได้เบิ่งมาได้เห็นมาประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับข่าวอัปเดตให้ฟังที่แบบว่าเก็บตกถ้าพวกเจ้าบ่ทันฮู้นั้นฟังเด้อค่ะเด้อว่าเรื่องราวเป็นจังไดพวกเจ้าอาจจะเบิ่งแต่แบบว่าภาพสวยๆฉากสวยๆจังซี่นะพี่น้องคะเบื้องหลังก็สิบ่ได้กล่าวถึงมันบ่อันนี้กินกล่าวถึงคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่อยู่ซอยเด้อค่ะเด้อสำหรับ งานมื้อนี้มันเป็นไปด้วยดีค่ะพี่น้องคะไอ้ที่แบบว่าเพิ่นอันอยู่ข้างหน้าสวยๆงามๆก็ต่างคนต่างเบิ่งแล้วเนาะค่ะน้อยกิจก็บ่ได้ไปเว้าโฟกัสถึงตรงนั้นเด้อค่ะเด้อพวกเจ้าสิตามไลฟ์สดไปแล้วล่ะอันนี้กิจสิโฟกัสแต่เรื่องแบบว่ามันอันใดมันสำคัญมันใดมันจำเป็นค่ะพี่น้องคะก็มาสรุปให้ฟังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็เว้าง่ายๆว่า มื้อนี้เด้อค่ะเด้อก็คือว่าง่ายๆว่าประเด็นของว่าเป็นหยังคุณตาชานกับคุณยายสมควรบ่ไปป้าแตนบ่ได้ไปเชิญเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่ได้เชิญฮอดเรือนฮอดซานเลยบ่ได้ไปคุณตาชานก็บอกมาเนาะค่ะเนาะบอกนำผ่าน ยูทูบเบอร์ค่ะพี่น้องค่ะเพราะเพิ่นก็บ่ได้ออกข่าวสดหม้องใดแม่นบ่ล่ะพี่น้องประมาณนั้นล่ะเด้อค่ะเด้อสำหรับว่าขันบักเบงน่ะเป็นไปความเป็นไปเป็นมามาจังใดพี่น้องค่ะมันขันบักเบงดอกขันบายศรีสู่ขวัญน่ะค่ะพี่น้องค่ะคุณยายอุ่นเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นก็เลยมาถามลุงพลอยู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะพอยามมื้อเช้าคือบ่เห็นผู้ใดไปบอกเพิ่นเย็บอะนะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็เลยได้มาถามลุงพลก็เลยบอกลุงพลก็เลยเฮ็ดบอกเฮ็ดให้ประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะเราก็เลยได้ไปเฮ็ดคนที่อยู่เบื้องหลังไอ้ความสำเร็จอันที่ว่าขันเย็บดอกอันเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะขันอัน อันขันน้ำมนต์กับอันบายศรีนะคะพี่น้องคะ คุณลุงแหวง คุณแหวง คุณพี่แหวงก็ได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็กับหลานยายอุ่นค่ะพี่น้องคะ หลานสาวเพิ่นน่ะนะ เพิ่นเฮ็ดซอย ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับข่าวมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ ก็คือเว้าง่ายๆว่ามาสรุปให้ฟังก็ขอให้พวกเพิ่นโชคดีเนาะค่ะเนาะ ถึงสมมุติว่าบ่แม่นบ่ได้เว้าผู้ใดเด้อค่ะ และสำหรับงานนี้คือว่าขาดพ่อแม่ไปเนาะค่ะเนาะ ก็ว่าง่ายว่างานมันก็อุดมสมบูรณ์อยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็มาหลายอยู่ดอกเนาะ พี่น้องเอฟซีนู่นนั่นก็มาหลายอยู่ แต่มันขาดพระอรหันต์ในบ้านก็แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพวกเพิ่นบ่ได้ไปเชิญ ก็บ่ได้มา ก็สงสารอยู่เด้อค่ะเด้อ อันนี้เฮาเว้าตาม เว้าง่ายๆว่าตามลูกกับพ่อกับแม่หรือครอบครัวเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เกี่ยวกับคดีเด้อค่ะเด้อ คดีคือวางไว้ซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เว้าถึงประเภท เขาเอิ้นหยังล่ะ เว้าถึงวัฒนธรรมของศาสนาพุทธเนาะค่ะเนาะ พระอรหันต์ในบ้านน่ะนะพี่น้องคะ ต้องมีเนาะค่ะเนาะ ต้องเชิญนะคะพี่น้องคะ เชิญแล้วเพิ่นบ่มาก็บ่เป็นหยังแม่นบ่พี่น้องคะ เฮาก็บ่ได้ เว้าง่ายว่าบ่ได้ไปเชิญเพิ่นน่ะนะ เพราะว่าคุณนั่นตาชาญเว้าเด้อค่ะเด้อ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ ส่วนพวกเจ้าสิคิดว่าจั่งใดก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องคะ ยายจิตเปิดคอมเมนต์ให้คอมเมนต์มาเลยเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์ให้สุภาพเด้อค่ะเด้อ ห้ามบ่สุภาพเด้อ คันบ่สุภาพยายจิตสิบ่ตอบ พวกเจ้าสิคอมเมนต์เปล่าประโยชน์ซื่อๆเด้อค่ะเด้อ ยายจิตสิตอบแต่อันที่แบบว่ามี เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เขาเอิ้นหยัง มีมุมมองในทิวทัศน์ที่แบบว่าบริสุทธิ์ แบบว่าบ่ต้องแบบว่าไปข้างนั้นข้างนี้ มุมมองแบบว่าดีนะพี่น้องคะ กตัญญูรู้คุณน่ะนะ สำหรับพ่อแม่เฮาก็เป็นพระอรหันต์ในบ้าน พระเหนือหัวเนาะค่ะเนาะ ถึงคนอื่นสิทำดีกับเฮาขนาดใดนะคะพี่น้องคะ ก็บ่สู้พ่อแม่คือเก่า ผลสุดท้ายก็ต้องพ่อแม่คือเก่าค่ะพี่น้องคะ ก็ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เด้อค่ะเด้อ แค่นั้นพ่อแม่ก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ